สวัสดีครับผมบอสนะครับจากร้าน Wimol Tapae นะครับก็วันนี้นะครับก็มาถึงมือเรียบร้อยแล้วนะครับกับแบรนด์ Tissot นะครับ PRX Automatic นะครับแล้วก็เป็น Chronograph ด้วยนะครับหลายคนรอคอยรุ่นนี้นะครับก็คลิปนี้ผมจะรีวิวให้ละเอียดนิดนึงเลยนะครับว่าอะไรมันเป็นยังไงเครื่องคืออะไรใช้งานยังไงคือคล้ายๆว่าใครที่รอเรือนนี้อยู่รับรองจุใจแน่นอนนะครับเริ่มแรกเลยนะครับผมพาไปดูในสเปคตัวเรือนกันเริ่มต้นก่อนนะครับเรือนนี้นะครับ case size มาอยู่เพียง 42 มิลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็หูสายนะครับจะเป็นแบบสายฝังเนาะแล้วก็ lug to lug เรือนนี้จะอยู่ที่ 46.5 แล้วก็ไอ้ที่บอกคำว่า 46.5 แล้วก็วงเล็บ 53.2 เนี่ยมันหมายถึงอย่างนี้นะครับก็ถ้าเกิด 46.5 เนี่ยมันคือในส่วนของตัวเรือนอย่างเดียวนะครับแต่ไอ้วงเล็บคำว่า 53.2 ตามสเปคที่ผมเขียนไว้ให้เพิ่มเนี่ยมันคือนับตำแหน่งข้อแรกนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมเราต้องดูในตำแหน่งนี้ด้วยนะครับแล้วก็เรือนนี้นะครับจะกันน้ำเพียงแค่100 เมตรเท่านั้นนะแล้วก็เรือนนี้จะเป็นกลไกอัตโนมัตินะครับเดินเครื่องด้วยเครื่อง ETA A05H31 นะครับก็หรือว่าง่ายๆคือเป็นเครื่อง Valjoux 7753 นั่นเองใครที่มีประสบการณ์การใช้งานเครื่อง ETA พวก Valjoux 7750 อะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเล่าให้เพิ่มให้ฟังด้วยมันต่างกันยังไงนะครับอ่ะเริ่มแรกเลยหน้าปัดของเขาเนี่ยดูหล่อดูสวยดูดีมากๆนะครับหลายคนดูจากรูปดูจากคลิปต่างๆนะครับผมบอกได้เลยว่าหลงรักเรือนนี้กันเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหน้าปัดการวางตำแหน่งของตัว sub-dial หรือว่าวงเล็กๆข้างในเนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับเนื่องจากชุดกลไกเป็น 7753 นะมันคือการพัฒนามาจาก 7750 นั่นเองนะครับ สิ่งที่มันแตกต่างกันอย่างแรกเลยที่เราเห็นชัดๆก็คือถ้าเป็นกลไก 7750 เนี่ยเราจะสังเกตได้เลยนะไอ้วงเล็กเนี่ยมันจะอยู่ในตำแหน่ง 12 นาฬิกาถ้าเกิดเพื่อนๆมีนาฬิกาไม่ว่าจะเป็นแบรนด์สวิสราคาหลายๆแสนเมื่อก่อนอาจจะเป็นพวก แบรนด์ดังๆนะครับผมก็ไม่ บอกไม่หมดเหมือนกันว่ามันเป็นแบรนด์อะไรบ้างซึ่งมันเยอะมากนะครับที่ใช้ 7750 เราจะสังเกตได้เลยว่านะครับ ในตำแหน่ง sub-dial 12 นาฬิกาเนี่ยจะมีวงนี้อยู่นะครับซึ่งถ้าเป็น 7753 เนี่ยมันจะอยู่ในตำแหน่ง 3 6 นะครับ3 6 กับ 9 นะครับในตำแหน่ง 12 นาฬิกาเนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับถ้าเกิดในเรือนไหนมี 12 นาฬิกาก็แสดงว่าเป็น 7750 สิ่งที่มันแตกต่างกันก็หลักๆก็ยังมีประมาณนี้อยู่นะครับซึ่งพื้นฐานจริงๆก็คือมันก็คือ 7750 นั่นแหละนะครับแต่นะครับ 7753 เนี่ยทำออกมาในรูปแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันทำให้ตัวช่องตัวไอตัวตำแหน่ง 12 นาฬิกาเนี่ยจากปกติเนี่ยที่จะมีวง sub-dial อยู่เนี่ยมันสามารถเอาโลโก้ไปวางได้มันเลยทำให้นาฬิกาในหลากหลายแบรนด์เหมือนกันนะครับที่อยู่ในเครือ Swatch Group เนี่ยดูดีขึ้นมาแบบเยอะมาก อันนี้คือจุดเด่นหนึ่งที่แบบทำให้นาฬิกาหลายรุ่นเนี่ยดูแบบ ดู perform ภาพลักษณ์ได้ดีขึ้นกว่าเดิม อันนี้คือผมชอบมากนะครับ โดยเฉพาะเรือนนี้นะครับที่เขาทำออกมาในรูปแบบหน้าปัดสีน้ำเงิน ออกเข้มๆมืดๆนะครับ แต่เอาจริงๆคือผมว่าสีเนี่ยถ้าเทียบกับในเรือนข้างๆหรือว่าในเรือนหน้าปัดสีขาวทองเนี่ยที่ยังไม่ได้เอามาวันนี้นะ ผมว่าเรือนนี้สวยกว่าในรูปแบบของการเล่นแสง อย่างบางมุมเนี่ยถ้าเป็นรุ่นนี้หน้าปัดสีน้ำเงินเนี่ยบางมุมจะดูมืดดำไปเลย อีกมุมหนึ่งก็จะออกเป็นแบบ สีฟ้าครามเลยนะครับ แล้วก็จะเห็นลวดลายการปัดนะครับของตัวหน้าปัดเนี่ยเป็นการปัดลง ซึ่งแบบผมว่ามันเป็นลายที่สวยมากๆนะครับ อันนี้คือเป็นเอกลักษณ์ของหน้าปัดสีน้ำเงินเลยก็ว่าได้แล้วก็ดูเด่นจริงๆนะครับ แล้วก็ตัว sub-dial ต่างๆที่ทำออกมาเนี่ยก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับตัวหน้าปัดตัวชุดเข็มต่างๆ ได้ดีมากๆนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวช่องตัวเข็มตัวขีดโลโก้ต่างๆเนี่ยก็จะออกแนวสีขาวหรือว่าสีเงินทั้งนั้นเลยนะครับมันเลยทำให้เรือนนี้ผมรู้สึกว่ามันดูเด่นมันดูชัด แล้วก็มันดูน่าใส่นะครับเรือนนี้ราคาป้ายมาเพียง 62,900 ถ้าเกิดเราไปลองไปมองในชุดกลไกของทางแบรนด์สวิสที่ใช้ ETA Valjoux 7753 7750 ต่างๆเนี่ยผมรับรองได้เลยเพื่อนๆจะเจอนาฬิกาหลักแสนขึ้นทั้งนั้นนะครับผม present จุดนี้เยอะมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดมันลงมาอยู่ในแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Tissot แบรนด์ Mido แบรนด์ที่เรา ที่มันอยู่ในระดับกลางๆอ่ะผมว่าใครที่หาชุดกลไกดีๆหน่อยเนี่ยผมว่าเครื่องชุดนี้น่าสนใจมาก แล้วก็บอกเลยว่าคุ้มราคานะครับถ้าเกิดเราไม่ได้มองเป็นแบบ ภาพลักษณ์หรือว่า branding จัดๆเนี่ยเพราะว่ากลไกชุดนี้ในแบรนด์ Tissot หรือว่า Mido เนี่ยเขาทำราคาออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับก็จุดเด่นของ Valjoux 7753 7750 เนี่ยก็คือการสำรองพลังงานที่ 60 ชั่วโมง แล้วก็อัตราการเดินเนี่ยอยู่ที่ 28800 นะครับเป็นเครื่องอัตโนมัติที่สามารถจับเวลาได้นะครับซึ่งแน่นอนแหละตามสเปคที่ผมบอกก็จะมีลักษณะค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะครับความหนาอย่างที่ดูไปเนาะประมาณ 15 มิลเลยนะครับใครที่เคยเล่น auto อยู่แล้วยังไม่เคยเล่น auto chronograph หรือว่า auto จับเวลา ก็จะคนละ feeling เลยนะครับใครที่แบบคิดว่า42 เราเคยใส่มาแล้วนะครับ auto แต่พอมาดูเรือนจริงของทาง auto chronograph เนี่ยผมบอกเลยว่าต้องคิดดีๆนะเพราะว่าน้ำหนักเขาเนี่ยกับความหนาเนี่ยมันมาพ่วงกันเลยนะครับค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะใครที่แบบมีประสบการณ์กับ auto size case size 42 อยู่แล้วอย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับลองดูตัวจริงหรือว่าลองมาทาบก่อนนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับใครที่รู้สึกว่านาฬิกาเรือนนี้เป็นเดรสเมื่อไหร่เนี่ยถ้าเกิดมาเห็นเรือนนี้ปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆจะรู้สึกได้เลยว่ามันใหญ่นะครับอันนี้คือบอกแบบตามความที่เห็นแล้วก็ความรู้สึกที่ผมมีกับเรือนนี้เลยนะผมรู้สึกว่าเรือนนี้มันใหญ่ ใหญ่เลยนะครับคนข้อแขนเล็กประมาณ 6.5 ลงมาเนี่ย 6.5 นิ้วลงมาเนี่ย ใส่เรือนนี้จะไม่สวยในความคิดเห็นของผมนะเพราะว่ามันเป็นนาฬิกาดูเดรสอะดูออกสปอร์ตนิดหน่อยไม่ถึงกับเป็นแบบนาฬิกาแบบออกแบบสปอร์ตจัดๆที่เราสามารถใส่เป็น oversize ได้หรือว่าเป็นนาฬิกาดำน้ำอะไรประมาณนั้นนะครับเรือนนี้ผมรู้สึกว่ามันใหญ่ ใส่เรือนนี้สวยผมแนะนำคือต้อง 6.5 นิ้วขึ้นไปบนข้อแขนนะครับ ก็ อันนี้ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองทาบให้ดูนะครับบนข้อแขนประมาณ 6.3 นิ้วของผมนะครับ ก็บานพับเหมือนเดิมครับเป็นนะครับแบบเดรสแบบบีบเลยนะครับเวลาใส่อยู่บนข้อมือทาบบนข้อมือแล้วกันนะครับเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับมันมีลักษณะที่แบบใหญ่ แล้วก็หนา นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมอยากบอกก็คือว่าในตำแหน่งของ lug to lug ที่ผมบอกวงเล็บไว้ตอนช่วงต้นนะครับ 53.2 เนี่ยผมอยากให้ดูเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเรามาดูในตัวเรือนนาฬิกาแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับดูด้านข้างนี้นะผมจะลองกดอย่างนี้ให้ดูเพื่อนๆสังเกตได้ไหมครับในตำแหน่งตัวข้อแรกเนี่ยนะครับมันจะไม่ถูกพับลงมาด้วยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะอยู่บนข้อมือก็ตามนะครับมันจะไม่โค้งลงมาผมถึงต้องให้เราดูในตำแหน่งนี้ดีๆว่ามันคือ53นะไม่ใช่ 46.5 นะครับเวลามันอยู่บนข้อมือยังไงมันก็จะกางอย่างนี้นะบอกเลยว่าข้อนี้เราต้องนับไปด้วยเป็นตัวเรือนเลยนะครับเราจะมองเป็น lug to lug 46.5 ไม่ได้นะ ก็คือถึงบอกไงครับว่าถ้าเป็นคนข้อแขนเล็กจริงๆอ่ะถ้ามันอยู่ในประมาณเนี้ยอยู่บนข้อมือเพื่อนๆลองสังเกตดูมันจะดูใหญ่เลยแหละมันจะดูกลางนะครับ ก็ใครที่แบบไม่ชัวร์เรื่องขนาดข้อแขนจริงๆเนี่ยผมอยากให้ข้ามเรื่องนี้ไปนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าเราใส่นาฬิกาใหญ่ได้สบายเรามีความชอบส่วนตัวมีความมั่นใจอยู่แล้วเนี่ย ก็ไม่มีปัญหานะครับการเลือก case size นาฬิกาการเลือกนาฬิกาใส่เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องบุคคลนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกได้อย่าง เต็มปากเต็มคำเลยนะครับสำหรับเรือนนี้ก็คือว่าความคุ้มค่า ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกตัวหน้าตาตัวเครื่องกับราคาที่เขาให้มา 62,900 อันนี้ยังไม่รวมส่วนลดนะซึ่งบอกเลยว่ามันคุ้มมากๆนะครับแล้วก็จุดหนึ่งที่ผมอยากพาไปดูใน PRX หลายคนอาจจะมองไม่เห็นในรุ่นออโต้นะครับแต่ถ้าเกิดพอมาอยู่ในแบบฟังก์ชัน chronograph พุ่งเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นกลิ่นอายของนาฬิกาวินเทจเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะด้านข้างตัวเรือน ตัว crown ตัวปุ่มกดนะครับจะมีลักษณะที่การตัด ของการขัดเนื้องานเนี่ยแตกต่างกันนะครับตัวปุ่มกดเนี่ยจะเน้นความแบบวินเทจเลยนะครับออกเงาๆเลยนะครับตัวขอบตัวเรือนก็จะออกเงาๆเลยนะครับเม็ดตัวเรือนข้างเนี่ยจะออกแบบขัดด้านหมดนะครับการตัดของ เนื้อผิวงานตัวเรือนเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะ contrast แล้วก็รู้สึกว่ามันตัดกันดีจริงๆมันดูสวยนะครับเวลามันโดนแสงโดนอะไรผมว่ารู้สึกว่ามันกระทบแบบมันสวยมากสายก็ยังมีลักษณะเหมือนเดิมอยู่นะครับเป็นการทำสายแบบลักษณะวินเทจเหมือน PRX หลายๆรุ่นทุกรุ่นเลยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันพ่วงมาสำหรับเรือนนี้ก็คืออย่างที่บอกนะครับความหนาความใหญ่นะครับแล้วก็น้ำหนักนะครับใครที่แขนเล็กจริงๆอ่ะแล้วก็ไม่เคยใส่นาฬิกาเรือนใหญ่เนี่ยผมแนะนำอยากให้ไปลองทาบดูก่อนนะครับก็ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับเรือนนี้เข้าไทยไม่เยอะนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยขนาดน้ำหนัก อาจจะไม่ค่อยฟิตกับคนไทยเท่าไหร่นะครับหลายคนในหลายๆคลิปในต่างประเทศก็บ่นเหมือนกันเรื่องขนาดเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ชอบนะยังไงลองศึกษาข้อมูลก่อนนะครับหรือถ้าเกิดใครอยู่เชียงใหม่ลองเอามาทาบข้อมือได้นะครับที่ร้านนะเอามาทาบได้เลยนะครับ ใครที่เคยเล่น ETA Watch อยู่แล้วเนี่ยการตั้งเวลาอะไรต่างๆเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับก็ดึงเม็ด1ครั้งนะครับแล้วก็ตั้งเวลาได้ปกติเลยนะครับแล้วก็จุดหนึ่งที่อยากให้บอกก็คือ การตั้งวันที่นะครับเรือนนี้จะใช้การกดนะครับจะมีเครื่องมือมาให้นะครับจะเป็นการกดตั้งวันที่ส่วนปุ่มต่างๆเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันการทำงานที่เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเล็กน้อยแล้วกันนะครับปุ่มแรกเนี่ยนะครับจะเป็นการกดก็ต่อเมื่อ เข็มจับเวลาจะเริ่มเดินนะครับเป็นการจับเวลาเท่านั้นนะถ้าเกิดเราเห็นเข็ม ยาวเนี่ยมันเดินเมื่อไหร่เนี่ยเรามองแป๊บเดียวเรารู้เลยเนาะมันเป็นการจับเวลานั่นเองนะครับส่วนเข็มวินาทีจริงๆของเรือนนี้นะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับที่มันวิ่งอยู่นะครับส่วน วงตำแหน่ง3กับ6เนี่ยตัว3เนี่ยจะเป็นการจับ นาทีนะครับหมายถึงว่าถ้าเกิดเข็มวินาทีเนี่ยครบตำแหน่งหมุนมาครบ1รอบเมื่อไหร่เนี่ยในตำแหน่งนี้จะขยับ1ขีดแล้วถ้าเกิดตำแหน่งเนี่ยครบ1รอบเมื่อไหร่นะครับในตำแหน่งข้างในเนี่ยจะขยับอีก1ขีดนะครับก็เป็นการจับเวลานั่นเองนะครับเป็นชุดกลไกที่เป็น mechanic หรือเป็น manual ทั้งหมดที่จับเวลาได้นะครับแน่นอนครับก็อย่างที่บอกมันต้องหนาแล้วก็มันต้องซับซ้อนแน่นอนนะครับ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบในกลไกอยู่แล้วเนี่ยก็เรือนนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับอ่ะก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการใช้งานของเรือนนี้นะใครมีอะไรสงสัยก็สามารถเพิ่มเติมได้เหมือนเดิมนะครับทาง QR Code ท้ายคลิปนะครับหรือทักมาสอบถามหรือว่าโทรมาก็ได้นะครับหรือใครอยากสั่งซื้อนาฬิกาเรือนนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ทักมา QR Code ท้ายคลิปหรือว่าโทรมาได้เลยนะครับส่วนใครสนใจอยากผ่อนชำระก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปข้างล่างแล้วก็กดใน Shopee ได้เลยนะครับเรือนนี้มีพร้อมจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ฝากเรือนนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะถูกใจกับ PRX Auto Chronograph นะครับ ก็เท่านี้นะครับเจอกันคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ